นพรัตน์
ศรีสุราง เจ้ามาอยู่นี่ได้ยังไง
เมื่อกี้เจ้ากำลังจะทำอะไร
พี่กำลังจะฆ่าไอ้คนนั้น ไอ้เทวฤทธิ์
และเจ้าพี่รู้ไหมเราเบคะว่าเทวฤทธิ์คือพ่อของหม่อมฉัน
คือพ่อของศรีสุราง เป็นความจริงเหรอ ศรีสุรางเออพี่ไม่รู้จริงๆว่าองค์กษัตริย์เทวฤทธิ์เป็นพ่อของเจ้าเออพี่ขอโทษนะศรีสุราง
อย่าเข้ามาใกล้หม่อมฉันเพคะ หม่อมฉันไม่ให้อภัย แต่สิ่งเดียว ที่เสด็จพี่จะให้หม่อมฉันได้เพื่อคลายความโกรธ
คืออะไรศรีสุราง
ก็คือหัวของเจ้าพี่ไงเราเพคะ
ศรีสุราง ทำไมศรีสุราง
ให้ได้ไหมเราเพคะ
ได้ศรีสุราง ถ้าหากว่าเจ้าต้องการหัวพี่ พี่ก็ยอมให้เจ้า เชิญเอามีดพก ปักอกผัวถ้าหาก
อย่ามาพูดแบบนี้นะ
ทูลหัวโมโห เชิญเมียเจ้าเชือดเอาเลือดพี่โช พี่จะไม่ โอ้ เนื้ออุ่น ถ้าอยากตัดคอผัว ก็จะคม นั่งคอยดามคม แม่คุณ เอาสิศรีสุราง
อย่ามาท้าหม่อมฉันนะเบคะ พูดจาเหยียบย่ำด้วยคำหยาบไม่รอดคมดาบเด็ดดิ่ง ผู้คนคงยอมตายเพราะผู้หญิงตัดหัวโยนทิ้งใต้ทุน ความรักเป็นโจทย์ท่านเอาความกอดมาแจก
เอาเลย
จะสาบเสียให้แหลกเป็นจุน
จากจากความรักกลายเป็นความแค้นเกลียดโกรธ คนรักกันแต่คนรักมาทำร้ายพ่อตนเอง รับบทโดยนางเอกน้องเบนซ์ เพ็ญนภา และพระเอก เบสสอนทองจันทรา เอกสักครู่พบกับพระเอกน้องบิวภาคภูมิเพ็ญนภาและพระเอก จากตะพานหินศิลปินเนื้อหอม ต้อม มนตรี ดาว ดาวยั่วนิชการดาวรุ่ง กราบขอบพระคุณบรรดาท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ ที่ มี น้ำใจกับศิลปินชุดนี้ นะครับ เสาร์หน้าพบกับศิลปินจากจังหวัดชัยนาท ซึ่งเดินทางมารับความอุปการะ ช่วยเหลือจากท่านอาจารย์ราชัน ทั้งอาหาร สถานที่ น้ำไฟท่านไม่เคยคิดแม้แต่สตางค์แดงเดียว กราบขอบพระคุณท่านมากเลยครับ ศิลปินอาชีพลิเกฐานะแตกต่างกันบางคนรวยรวยแต่ตอนนี้เริ่มเริ่มไม่รวยแล้ว เริ่มจนแล้วและที่จนอยู่แล้วก็ยิ่งยิ่งจนใหญ่เลย นะครับ ตอนนี้ทุกคนเริ่มเป็นหนี้เป็นสินขาย ปลาหมึก ทราบข่าวตอนนี้น้องบิวกำลังจะขายไส้กรอกนะครับ ขายปลาหมึกมั่งขายผลไม้ ขายของส่วนตัวขายรถขายเสื้อผ้าจำนำ ทุกอย่าง แม้แต่ชุดศิลปินชุดลิเกที่เราใส่แสดงกันอยู่นี่ก็เริ่ม เปลี่ยนเป็นเงินแล้วนะครับ หนี้สินเยอะแยะค่าน้ำค่าไฟผ่อนรถ ค่าโอ้สารพัดนะครับสารพัด รายรับไม่มีเลยมีแต่รายจ่ายนะครับเขาไม่หยุดให้เราเลยนะแต่ละเดือนละเดือน พอเว้นเดือนสองเดือนเอาแล้ว มีจดหมายมาแล้วมีแย่ส่งด่วนส่งส่งด่วนภายในสิบห้าวันจะอย่างงุ้นอย่างนี้ ลำบากนะครับ สบายก็พวกนี้นะครับ
เอาสิศรีสุราง ตัดหัวพี่เลย
เสาร์หน้าลิเกจากชัยนาทวันอาทิตย์เป็นลิเกเด็กจากอำเภอชุมแสงนะครับ จะฆ่าได้หรือไม่ ใจหนึ่งก็รักใจหนึ่งก็เกลียด
จะช้าอยู่ทำไมล่ะศรีสุราง ตัดคอพี่สิ
ผลสุดท้าย
ศรีสุราง
ฆ่าไม่ได้
รอพี่ก่อนศรีสุราง